ไปดูบรรยากาศของการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ จังหวัดภูเก็ตได้จัดงานวันคนพิการเพื่อส่งเสริมสิทธิโอกาส และการมีส่วนร่วมของคนพิการในสังคม พร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบการและคนพิการต้นแบบ ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ ที่ห้องประชุมขุนเลิศโภคารักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายธีรพงษ์ช่วยชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการจังหวัดภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวสกุลฤดี โพแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก เริ่มต้นด้วยการแสดงความสามารถจากน้องๆ นักเรียนโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล ที่มาร่วมสร้างสีสันและแรงบันดาลใจ
กิจกรรมภายในงานมุ่งเน้นการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของคนพิการ โดยประธานในพิธีได้มอบโล่เชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบการที่ปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม มอบเกียรติบัตรแก่ผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจ มอบประกาศเกียรติคุณแก่คนพิการที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม รวมไปถึงการมอบใบอนุญาตจัดตั้งศูนย์พิการบริการคนพิการทั่วไปให้แก่เทศบาลตำบลราไวย์เพื่อขยายโอกาสในการดูแลคนพิการในระดับพื้นที่ครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการออกบูธให้บริการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรด้านคนพิการ รวมกว่า เจ็ดสิบหก บริการ ซึ่งมีคนพิการครอบครัวและผู้ดูแลเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ต ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ